สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับธนาเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้นะครับก็มาพร้อมกับรถสวยๆค่างวดเบาๆนะครับแล้วก็นะครับโปรโมชั่นเด็ดๆจากทางร้านของเรานะครับเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับ มีโปรโมชั่นเด็ดๆไว้ให้คุณลูกค้าอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่ออกรถเดือนนี้นะครับผมบอกเลยว่ามีโปรโมชั่นเด็ดๆมากครับจากทางร้านเพชรคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะครับในคลิปนี้นะครับก็นำเสนอเป็นคันนี้ครับ Chevrolet Cruze หนึ่งจุดแปด แอล ที ปี สองพันสิบสอง นะครับ ราคาขายอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ได้เป็นรถที่สวยๆนะครับ แถมค่างวด สี่พัน กว่าบาทนะครับ แล้วก็ยังได้เป็นโปรโมชั่นจากทางร้านเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับ ช่วยส่งค่างวดคันนี้นะครับ ให้ถึง หก เดือนกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับว่ารถคันนี้น่าใช้ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรอบๆตัวรถคันนี้กันก่อนเลยนะครับ Chevrolet Cruze หนึ่งจุดแปด แอล ที ปี สองพันสิบสอง นะครับ รถบอดี้สวยๆ น่าใช้อีกหนึ่งคันครับสำหรับรถคันนี้ครับที่เอามาจัดโปรโมชั่นนะครับ ไว้ให้คุณลูกค้ากันนะครับ ตรงนี้นะครับไฟหน้าของเขาก็จะเป็นแบบ multi reflector นะครับ เป็นโคมฉายหลอดไส้นะครับ ขนาดใหญ่นะครับ มีไฟสปอตไลท์คู่หน้ามาให้ด้วยนะครับ บอดี้สวยๆ สีสวยๆ สีเดิมบางๆนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่ารถสวยมากครับ อันนี้ขนาดด้านนอกนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในแล้วจะบอกว่าสวยยิ่งกว่านี้ครับ ด้านท้ายของเขาก็เป็นไฟท้ายดวงโตๆใหญ่ๆเลยครับ พร้อมคาดด้วยโครเมียมด้านท้ายนะครับ มีเซ็นเซอร์ parking ให้ถึง สี่ จุดเลยนะครับ โอ้ย ออปชั่นก็แน่นๆนะครับค่างวดของเขานะครับคันนี้ก็ส่งไม่แพงครับเพียง สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ รถปี สองพันสิบสอง นะครับ ตามมาครับตามมาครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในห้องโดยสารของรถคันนี้กันนะครับเชฟโรเลตครูซครับภายในของเขาก็จะเป็นเบาะผ้าแบบสี two-tone นะครับสภาพสวยๆสภาพใหม่ๆนะครับแถมสะอาดสะอ้านด้วยนะครับ กว้างขวางนะครับภายในกว้างขวางครับสภาพใหม่ๆขนาดนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มมากค่าตัวเพียง สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับรถราคา สองแสน ต้นๆแต่ได้สภาพรถนี่เหมือนราคา สี่ห้า แสนเลยนะครับ อุปกรณ์ต่างๆของตัวรถนะครับสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ สภาพสวยๆครับออปชั่นแน่นๆนะครับคุ้มมากเลยนะครับสำหรับเชฟโรเลตครูซ หนึ่งจุดสอง แอล ที ปี สองพันสิบสอง คันนี้นะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าวิ่งน้อยมากครับเพียง หกหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ ได้เป็นพวงมาลัยแบบสี่ก้านครับพร้อมมัลติฟังก์ชันนะครับเอาไว้ควบคุมเครื่องเล่นของเขานะครับแล้วก็ได้เป็นระบบแอร์ออโต้ด้วยนะครับเกียร์ออโต้ขับสบายๆครับผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีกันเลยนะครับถ้าใครที่สนใจรถคันนี้นะครับ ติดต่อเข้ามายังเพจเพชรคาร์เซ็นเตอร์ได้ทุกสาขานะครับหรือว่าจะติดต่อผมโดยตรงนะครับธนาเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับเดี๋ยวผมดูแลคุณลูกค้าทุกๆท่านให้เลยนะครับในคลิปต่อไปมีโปรโมชั่นเด็ดๆคันไหนเดี๋ยวผมจับมารีวิวเป็นคันๆให้ดูกันนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ